คลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่เจ๊จะบอกว่า เจ๊ผ่านกฎช่อง YouTube แล้วทุกคนตลอดระยะเวลา1ปีที่ผ่านมาเจ๊บอกได้เลยว่าโอ้โห หนักหนาสาหัสกับเจ๊มากนะคะก็มีความรู้สึกว่าดีใจดีใจจริงๆนะคะสำหรับการที่ทำช่อง YouTube เนี่ย มันทำให้เจ๊สัมผัสได้อีกอย่างหนึ่งคือเฮ้ยไม่ว่าคนจะอายุเท่าไหร่40กว่า50กว่าหรือว่าจะแก่แค่ไหนนะคะก็สามารถที่จะทำช่อง YouTube ได้เลยหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันจะได้เงินมาได้ยังไงในการเรื่องของการทำ YouTube เมื่อก่อนเจ๊ก็คิดแบบนี้ค่ะว่าเฮ้ยมันจะได้เงินมาได้ยังไงวะแต่หลังจากที่เจ๊ได้ เปิด รับรายได้ได้แล้วนะเจ๊ก็เลยเข้าไปดูรายได้ของเจ๊มาบอกได้เลยว่า อลังการมากทุกคนคือเมื่อคืนนี้เจ๊เข้าไปดู มันจะมีช่องให้ดูว่าตอนนี้เราได้รายได้เท่าไหร่แล้วเจ๊ก็เข้าไปดูขณะนี้เจ๊มีรายได้แล้วนะจ๊ะทุกคนสวัสดีค่ะทุกคนนะคะพบกับต้อยวาไรตี้40 up อีกแล้วจ้าทุกคนวันนี้นะคะบอกได้เลยว่าเจไม่ได้มีสาระอะไรมาให้นะคะซึ่งวันนี้นะคะเจ๊จะมาเล่าถึงชีวประวัติของ Variety40up ทุกคนอาจจะถามว่าอีเจ๊มึงจะมาเล่าทำไมเพราะว่าด้วยความที่เราทำแล้ว ด้วยความที่เราทำช่อง YouTube มันมีความกดดันเยอะค่ะด้วยความที่เจ๊ไม่ได้ทำคนเดียวค่ะถ้าเจ๊ทำคนเดียวป่านนี้เจ๊เลิกไปแล้วไม่ทันที่จะได้ เปิดสร้างรายได้ไม่ทันที่จะได้ผ่านกฎ YouTube เจ๊คงเลิกไปแล้วนะคะหลังจากที่มันผ่านกฎไปได้แล้วนะคะเราก็รู้สึกว่า โล่งอกผ่านไปได้อีกเปาะหนึ่งแล้วอะของในเรื่องของการทำ YouTube นะคะคือการพัฒนาศักยภาพในเรื่องของการพูดการแต่งตัวอันนี้หลายคนอาจจะถามมึงแต่งตัวดีแล้วเหรอเฮ้ยไปดูคลิปแรก ทุกคนอยากให้ทุกคนเชิญไปดูคลิปแรกนะคะ ตอนนี้หน้าตาดีขึ้นกว่าเดิมนะคะจากคลิปแรกนะคะแต่ถ้าแก่ขึ้นเนี่ยต้องยอมรับนะคะเพราะอายุเยอะมากขึ้นแล้วนะคะ40แล้วนะคะก็มันมีการพัฒนาเกิดขึ้นศักยภาพต่างๆไม่ว่าจะเป็นการพูดนะคะการอยู่หน้ากล้องนะคะก็ไม่ได้เขินกล้องแบบเมื่อก่อนแล้วนะคะมีแต่เพียงว่าเราก็อยากจะพัฒนามันต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแม้กระทั่งการตัดต่อเอ่ยทีมตัดต่อเอ่ยแม้กระทั่งตัวเจ๊เองนะคะที่อยากจะพัฒนาคลิปในช่อง YouTube ของเรานะคะให้ดีขึ้นเพื่อที่จะตอบแทนคนดูนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะก็เลยอยากจะมาบอกก่อนนะคะว่าเฮ้ยเจ๊ผ่านแล้วนะทุกคนก็มีความดีใจดีใจดีใจนะคะเพราะถ้าเกิดสมมติว่าพูดต่อไปเดี๋ยวร้องไห้นะจ๊ะเพราะว่ามันเหนื่อยมากจริงค่ะมันเหนื่อยแบบ มันเหนื่อย มันคิดคอนเทนต์มันมีความกดดันหลายๆเรื่องเงี้ยค่ะแต่นับจากนี้ต่อไปนะคะก็เจ๊ก็จะสัญญานะคะว่าจะนำสิ่งดีๆนะคะในเรื่องของคลิปดีๆต่างๆนะคะมามอบให้กับทุกๆคนนะเพื่อเป็นการขอบคุณนะคะที่ทุกคนนะคะตัดสินใจกด subscribe เจ๊นะคะแล้วก็เข้ามาดูเจ๊ขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็ สำหรับคนที่เข้ามาดู เจออีเจ๊คนนี้นะคะ ก็ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจตลอดระยะทางเดินนับจากนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็คลิปนี้นะคะเจ๊ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ซึ่งบอกได้เลยนะคะว่าคลิปต่อไปจากนี้นะคะ เจ๊ก็จะพยายามพัฒนาให้มันดีขึ้นมากกว่าเดิมค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เจ๊ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ